เสื้อชีฟองแขนสั้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้มาเป็นผ้าชีฟองสีพื้นนะคะ texture ผ้าเขาจะเป็น texture เนื้อทราย นี่สวยมาก แต่ว่าเนื้อไม่หนานะคะ ตัวนี้คือมีความโปร่งแล้วก็ด้านในเขาจะซับเป็นชีฟองสายเดี่ยว เด่นด้วยการทอลูกไม้นะคะ ตัวนี้ที่แผงอกเขาจะทอเป็นลูกไม้แบบกราฟิกตารางสี่เหลี่ยม แต่ว่าเนื้อแน่นนะคะ เป็นทรงสวยแล้วก็ผ้าเขามีน้ำหนัก แต่ว่าตัวนี้คือจะไม่ย่นเลย คือเก็บผ้าอยู่สวย คอกลมกุ้นหลบในนะคะ มีโบผูกปรับระดับได้นี้แก้ปรับได้นะคะ พร้อมเจาะหวีที่หน้าอก ส่วนที่แผงคอเขาจะต่อด้วยทริม อ่า เป็นเส้นกราฟิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยระบายงานปักผ้าลูกไม้ พร้อมเลาะเชิงนะคะ งานละเอียดมากสวย คือลายเนี้ยเขาก็จะรับกันกับลายที่ลำตัวด้านหน้า อันนี้คือตัดต่อแบบชิ้นต่อชิ้นนะคะ แต่ว่าผ้าไม่ย่นเลยสวยมาก แขนสั้นเหนือศอกนะคะ ตัวนี้ ดีเทลที่แขนเขาก็จะเป็นแบบตัดต่อใส่ลูกไม้ด้านข้าง แล้วก็ไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ คือจะเป็นสม็อกแล้วก็ชายเป็นระบาย ด้านหลังก็อ้อมมาจากด้านหน้านะคะ คือเป็นแบบเรียบๆใส่ง่าย แล้วก็ตัวนี้สามารถสอดด้านในได้ เนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะนุ่ม แล้วก็ไม่มีซิปด้านใน ใส่สบาย มาสามสีนะคะ มีสีขาว สีส้ม แล้วก็สีดำนะคะ คือเป็นโทนสีแบบใส่ง่ายๆอ่ะ คลาสสิก match ได้ตลอดนะคะ แล้วก็ match กับกางเกงผ้า à la carte ได้ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ